ตึกที่มีวิวสูงที่สุด
จักสันเนี่ย จักสันจักสันโอ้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 
คิงพาวเวอร์มหานคร
โอ้ไอเดียนับแต่ดุม
ผมมันตึกบวกกัดนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ศิลปะแบบนั้นลวดลายทรงริบบิ้น
บ่อยากนับกูอยากเป็นดอก
เบิ่งเรือ
เป็นดอยบ่
พรสวรรค์แฮงเนาะ
เป็นดอยบ่ เอฟ ซี
อู้เป็น
มิน
แล้วมีบางคนเข้ามาประเทศไทยบ่เจริญน้องสิบอกเขาจังได
อู้ยบ่เชื่อมาเบิ่งเองเด้อ
อ๋อ
เจริญรุ่งเรืองแฮง
อ่า
ขนาดฝรั่งยังมาเที่ยวประเทศไทยจักสิว่าจังใดเนาะโอ้ย
ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึงเด้อ
และช่วงเวลานี้จะได้เห็นการแสดงน้ำระบำน้ำพุด้านล่างเนี่ย
สามสองหนึ่งสามสอง
โอ้ย
แต่ว่ามาหอดน้ำตกมาขอตื่นเต้นเลย
สบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีก่อนเนี่ย
สวัสดีเด้อ
อ่าสาวแขวงใดมาแต่ไสนี่มาโผล่ยังอยู่ไอคอนสยามนี่
มาแต่จำปาสักมาว่าเมืองน้ำตกจากท้องฟ้า โอ้ยน้องจันบอกแค่
สบายดีน้องคนนี้เด้
สบายดีมาจากจำปาสักเนาะมาเบิ่งน้ำตก
ซื้อจะ ซื้อจะได้น้อ
ชื่อน้องพีช
อายุจักปี
อายุยี่สิบปีเด้อเด้อ
มีมีผัวมีสามีหรือยัง
ยังบ่ทันมี
โสดบ่
เลยโสด
โอ้โห สาวจำปาสักสามคนเลยครับพี่น้องมื้อนี้
น้องจันระวังเดี๋ยวน้องจันเด้อเวลาเดินและเวลาพูดน้องจันทางนี้
น้ำสวรรค์เนาะหนูอุ้ยเป็นสี
น้องจันอย่าเสียงดังเด้อ
มีเปลี่ยนสีมีสีเขียวสีม่วงอีกเนาะ
คือน้ำตกเนี่ยเป็นน้ำตกมัลติมีเดีย เป็นน้ำตกแปรอักษร
ทะลุลงมาเลย
อันนี้มันพลังอันนี้คือเป็นวิทยาศาสตร์
ไม่จะได้หลวงพี่
เป็นการคำนวณ
น้องพีชไม่เห็นงานอยู่ในมาเบิ่งว่ะ
เป็นการคำนวณ
ครั้งแรกมาครั้งแรกนี่นะ
น้ำหนักของน้ำกับแรงดึงดูดของโลก
รู้สึกแบบ
เพื่อปล่อยน้ำกระจายนี่น้อง
ดีใจบ่เคยเห็นตื่นเต้น <laughs> บ่เคยเห็นหากันได้เห็น
ออกไปออกไปอันนั้นได้บ่ไอ้โบ
อ่ะออกไปได้
เปลี่ยนสีไหล
ไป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 ทางไปทางหน้า ไปชมวิวทางหน้านี่นี่นี่ไปทางพี่
ลงลุ่มเลยบ่
น้ำตกเพิ่นเปิด
ลงลุ่มหรือขึ้นเทิง
ทางนี้ทางนี้
น้ำตกเพิ่นเปิดบ่ดนเนี่ย
ไปไป
โอ้เปิดว่าหล่นบ่
แม่เพิ่นเปิดเป็นเวลาเป็นช่วงส่วนน้ำนอกก็จะเป็นวิวของมหานคร
เละ มันลงเป็นน้ำดีๆเนาะ ข้อยคิดว่ามันเป็นแสงประกายซื่อๆแม่น
หน้ามีดีบ่
คือ
นะ
น้องพีท
ฮะ
มันนำนี่เด้
อ่าเพิ่นจะใส่แสงไฟเด้
มันนำนี่ว่าเต็มจักเทื่อบ่
แสงไฟอยู่ด้านล่างน่ะ
บ่ท่วมบ่หั่นเด้
แสงไฟอยู่ด้านล่างน่ะซองขึ้นมาเด้
เขาเจ้านั่งกินข้าวอยู่หันบ่ท่วมบ่
บ่ท่วมบ่ท่วม
ป๊าด
พูด เห็นบอกเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่รุมพี่น้อง
ป๊าดวิวสวย
ย่านโทรศัพท์ตกบ่น้องเทีย
ยังขึ้นเลยน้องน้องพรน้องจัน
แม่น วิวสวยอากาศคือสิดีแฮงเนาะ
ขนาดฝรั่งเนาะยังแบบว่าที่ว่าฝรั่งที่ว่าประเทศเขาที่ว่าเป็นประเทศที่แบบ
สุดยอดบ่
พัฒนาแห้งเนาะประเท ฝรั่งหนูจะเห็นในโทรศัพท์กับพัฒนาอยู่แล้วขนาดเขามาเห็นน้ำน้ำตอนนี้เนาะเขาก็ยังอึ้งแห้งเนาะเขาแบบแนมเบิ่งแบบบ่หยุดเลยกล่องซองไอเดียเนาะ
เป็นจะได้รู้สึกความรู้สึกเป็นจะได้ได้มาเห็น
ความรู้สึก
เอาสิสบายดีอีกแล้วตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแห้งคือสบายดีนะที่นั่นเนาะ
ดีใจแบบตื่นเต้น
ตื่นเต้นบ่ล่ะ
แม่นตื่นเต้นแรงบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะขนาดน้องพีชอยู่กับไกลๆหาเข้ามาครั้งแรกอะเนี่ย
บาด อ
ครั้งแรกเลืยเป็นบ่
ม
แม่นครั้งแรก
ป๊าด
ครั้งแรกในชีวิต
บ่แม่นสิไกล แม่นครั้งแรกในชีวิตก็มีหลายคนเว้ากับน้องพีชอยู่ว่าบ่ไปดินไอคอนสยามบ่แต่น้องพีชก็มีแต่เว้าว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานเมื่อยบ่อยากออกไปไส
มื้อนี้เด้
มื้อนี้ได้ออกมาก็ดีใจแล้วก็มาพ้อพวกไอเดียแล้วก็อ้ายๆนำ
ดีใจ ว่า อ้ายชื่อหยังอ้ายชื่อหยัง
บ่รู้เลย <laughs> ยังบ่ทันได้ถามชื่อซ้ำ
ถามแหน่ถามแหน่ถามชื่ออ้ายแหน่
อ้ายชื่อหยัง
ชื่อน้อย
โตใหญ่แท้ใช่ปะ
<laughs> อ้ายน้อยสิเว้าหวานแท้เนาะ
เห็นผู้สาวเว้าหวานหวาน
<laughs>
บัดยามบ่มีผู้สาวเว้าคมแท้
ความการสั่นเป็นท่าน
<laughs>
ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
เห็นฝรั่ง
เบิ่งเบิ่งจนอึ้งเลย
เดี๋ยวบ่ทันเว้าสมามาแต่แขวงใดเมื่อกี้เนี่ย
แข็งจำปาสัก
มาแต่แขวงจำปาสักลาวใต้
ค่ะ แม่นลาวใต้
ปา
แต่ก็บ่แม่นใต้สุดเพราะว่าแขวงที่ใต้สุดก็คือแขวงอัต
น้องเดีย เมืองฝรั่งเขายังถึงเลยนะ
จักเทื่อแล้วมาไทยนี่
ตปือ
ขนาดฝรั่งยังแบบ
ก็ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
ประเทศฝรั่งก็มีเนาะขนาดฝรั่งยังจึ้งเลย
แรกที่ได้เห็นนี่เนาะโอ้
ครั้งแรกในชีวิตได้มาเที่ยวไอคอนสยาม
คันย้อนเราคนลาวน้องพีชง่ายแบบน้องพีชอยู่ใกล้ๆนี่นะ
แม่น
ค่ารถบ่แม่นสิแพง
งามแฮงขึ้นมา
งามบ่
สามสิบบาทเองพ่อแม่พี่น้อง
ฮอดจนชั้นเจ็ดเนาะอู้
น้องพีชยังบ่ได้มาหาก็มาครั้งแรก
กำลังเคยขึ้นตึกที่สูสูงส่ำนี่เนาะ
พี่เดียวมาเบิ่ง
ว้า
กำลังเคยขึ้นตึกที่สูงแบบนี้
ด
ม่วนบ่ม่วนบ่
เดินยังเนี่ยเดินรถบ่
ม่วนเนาะเขาเจ้าคนหลายแฮง
ม่วนบ่
โอ้
โอ้
เดินยังนี่ เอฟ ซี
เดิน
น้องพีชหาก็เห็นได้นี่ถ้าเอื้อยเดียวบ่เว้าบ่เห็นได้นี่ฮะ
กิจกรรมเนี่ย อันนี้จะเป็นเดินจัดกิจกรรมเวลามีงานนะเวลามีงานจะมีงานนักแสดงหรือว่าเดินโชว์ตัวหรือว่างานประชุม
เวลาคอนเสิร์ตบ่อ้าย
แม่
โอ
ข้างในจะเป็นห้องประชุมเนี่ย
้ อ้ายน้องพีชสิมาถ้ามีคอนเสิร์ตถ้าได้ยินน้องพีชอยากมา
จุดนี้เคยจะมีลิซ่ามาตรงนี้
โอ้มีฮอด
เคยลิซ่า
เอื้อยลิซ่าแบล็คพิงค์
ลิซ่าพู้นใด อ้ายน้องพีชบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อาจจะมี
ลิซ่าแบล็คพิงค์
นักแสดงเนี่ยลิซ่านักแสดงจะเดินลงมาจากบันไดตรงนู้น
เขาร้องเพลงลงมาเลยบ่อ้าย
อ่าจะเดินลงมาโชว์ตัวลงมาปุ๊บแล้วก็จะมานั่งตรงนี้
เขาร้องเพลงลงมาเลยบ่
บอจะมาหลอกเพลงตรงนี้เพราะว่าทางนั้นจะเป็นห้องประชุมแน่นอนเป็นห้องประชุมเป็นห้องมันเป็นห้องจัดเลี้ยง
<laughs> แม่นเลยเออแต่ว่าคัน
คิดเบิ้งเนี่ยเอาง่ายๆเลยน้องจันน้องเดียมาเบิ้งเนี่ยทางยางนะยังเป็นพรม
ทางยัง
เนี่ยนะทางยางยังเป็นพรม
ไปไป
แล้วมีอีกหนึ่งไฮไลท์
เขาเขาบ่ให้เราเข้าแม่นบ่เขาเฮ็ดแนวนั้น
อันนี้จะเป็นจะกันกันพื้นที่ไว้เป็นพื้นที่จำกัด
อ๋อแสดงว่าเราเข้าบ่ได้แหล้วเนาะฮะ
เป็นจ้าจะ
น้องจันสังเกตเบิ่งเสื้อยังดูหลาขนาดป๊าดแต่ละเสื้อซื่อๆเลย
เอาอย่างที่น้องจันน้องน้องจันน้องพีเตอร์ดูแต่ตามือห้ามต้องของจะเสียอันนี้คือมารยาทอีกหนึ่งอย่างเนาะเวลาเรามาเที่ยวประเทศไทย
แม่นความอ้ายเด้อเว้ยแม่นความอ้าย
สบายดีสวัสดีของงามแน่นอนหลายเลย
<laughs>
อันนี้คือ
ไอโบ
เว้าหวานๆว่าติ
ไอโบถ่ายแต่ผู้สาวมาถ่ายเบาหน่อยแหน่
โอ้อันนี้คือผู้เสียสละนะครับอันนี้คือจะเป็นเขาเรียกมา
<laughs> คนใจดีอะติ <laughs>
เรียกมา สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ
มาถ่ายเบาหน่อยแหน่ถือถือกางเกงในให้ผู้
จันจะพาออกไป
ถือกางเกงในให้ผู้สาว
น้องจันน้องจันแล้วก็น้องน้องพิษแล้วก็น้องน้องเดียอะ ห้างเนี้ยถึงจะเป็นห้างหรูระดับโลกแต่สิ่งหนึ่งที่ห้างนี้ห้างนี้ไม่ลืมคือความเป็นไทย จะมีการจัดแสดงหลายอย่างนะครับ
ไทย โอ้
งามแฮงเนาะ
ค่อยค่อย
ไปชั้นที่หกก็จะเห็นเหมือนศิลปะ
ค่อยค่อยอยากขึ้นไปเบิ่งไกลๆเด้เนาะ
ศิลปะ
อ๋อบ่แล้วที่พาใส่คณะ
มันน่ะมันมีคนได้ไปเบิ่งบ่
ห้างเนี้ยก็บอกไว้ว่าไอคอนแล้วก็ตกลงท้ายด้วยสยาม สยาม
สยามก็คือไทย
อ่า
อ๋อ
และไทยก็คือแปลว่าเสรี สิทธิเสรี
เสรีก็คือ
ภายใต้กฎหมาย
ประชาธิปไตย
ไทยคือเสรี อ่าและอีกหนึ่งไฮไลท์
แบบเขาจะปะเออสกายแสงใจหนังสือใส่ว่าไทย
เสียเวลาหายตื่นเต้น
เต้น
ไฮแดงไฮแดง
อ่ะเต้น เออ
ผมเป็นนะ
อ่ะเต้น
เต้นบ่เป็นดอกเนาะบ่มีเพลงเนาะยังสิได้ก็มีเพลง
ตื่นเต้นเนาะน้องจันเอ้าแสดงว่าน้องจันบ่ได้ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ต้อง
จันนี่ตื่นเต้นแห้งเลยเนาะมันจะแบบเย้เย้เย้
ไปเลยไป
มาเพียมาเพียมาเพียจ้ะ
ตอนนี้เราจะได้เห็นวิวของวิวของสายน้ำมหัศจรรย์สายน้ำเจ้าพระยาคำว่าเจ้าพระยาก็แสดงว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์
แม่น้ำที่แตงมูตกน้ำบ่
อุ้ย อ๋อ
ก็แม่ก็แม่น้ำเจ้าพระยาเดียวกัน
ถ้าเฮาเบิ่งหาเฮาเบิ่งไปแต่สันบนจะสิมันสิสวยงามกว่าแม่นบ่อ้ายแม่น้ำเจ้าพระยา
เคยเห็นยัง
เคยเห็นแต่แบบมันบ่มันแบบหนองขี้เหือหั่นน่ะมันบ่อันนี้ดอก
ขี่เหือ
แม่นมันก็คือสิบ่ไซบ่อันนี้คือเฮาแนมไปแต่ข้างบนเนาะ
อ๋อจ้าจ้า
แต่ว่าน้องขี้เหือไปเฮ็ดงานนะอยู่ฝั่งนั้นหั่นนะมันเป็นฝั่งนั้นเด้
ไม่เบาหน่อยนี่ไม่เบาหน่อยนี่สิเอาไปดมเมิดขึ้นเลยมื้อแรงไอ้โบเห็นไหมเบาหน่อยบ่
จิตสุภาพบุรุษ
บ่แม่นหยอกหยอกน้องเพิ่นเห็นเห็นไหมเพิ่นย้อนเลยหยอก
วันนี้เราจะได้ชมสายน้ำมหัศจรรย์น้องจัน
ปูน
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่นสายน้ำมหัศจรรย์เนาะ
มหัศจรรย์อย่างไรน้องภูบอคือประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่าสายน้ำนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นใจแม่น้ำเป็นแม่น้ำที่ดังท่านบอกแล้วก็ว่าเป็นแม่น้ำที่ดังของประเทศไทยคือกันได้เนาะอ้าย
ก็เป็นสายเลือดของประเทศไทยนะครับเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงของคนไทย
อู้ออกมาแบบลมพัด
โอ้ว้าว
อากาศดีแห้งอะดี
น้องพร
โอ้ย อากาศดีแฮงอะดีตาย มาฮอดแล้วอยากถ่ายรูปแล้วไหลพุ่นไหล
เป็นจะได้ เป็นจะได้เป็นจะได้
ป๊าดอากาศดีแท้ตาย
เป็นจังได
เออ ป๊าดอากาศดีแท้
สามสาว
เนี่ยถ่ายผมมันนี่
มามาขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเป็นที่ระทึก
ป๊าด
มา
อย่าลืมถ่ายรูปบ่หน่อยนะเด้อ
บ่ไหล น้องพีชขี่เรือข้ามไปข้ามมาน้ำบ่ใสคือจั่งซี้
โอ
หรือว่ามันเป็นใน้แบบอันนั้นบ่เนาะ
มุมสูงมุมสูง
แม่น มุมสูงมุมต่ำบ่เนาะ
น้องจัน สู้ท้ายเบลเนี่ยหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึงเด้อ
และช่วงเวลานี้จะได้เห็นการแสดงน้ำระบำน้ำพุด้านล่างเนี่ย
สามสองหนึ่งสามสอง เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวสิส่งให้
ไทยศูนย์จุดห้า
สามสอง
ที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนี่คือประเทศไทยจัดให้นะจัดให้ นักท่องเที่ยวต่างชาติบอกไว้เลยว่ามาเที่ยวประเทศไทยคุ้มแน่นอน คุ้มกับการได้มาเที่ยวนะ
เป็นจังไดเป็นจังไดน้องจันน้อง
ต่างชาติก็มาหลายหลายพวกฝรั่งฝรั่งมาหลาย
ทุกคนหนูจะอธิบายให้ฟัง นี่ก็คือธรรมศาสตร์ที่แบบอยู่เทิงสวรรค์น้องจันได้ขึ้นมาหอเทิงสวรรค์เด้อเนาะถึงน้องจัน
น้องพีชอยากไปล่องเรือเด้เนาะ
อยากไปล่องเรืออีกแล้ว
แม่น
ป๊า
เขาไปหลายหลาย
ดโธ่
พุ่นเด้พุ่นเรือก็งามแท้อู้มีไฟเรือก็เรือเขามีสองสามชั้นพุ่นน่ะเอื้อเดีย แบบบ้านคนเลยโลดป๊าดเรือ ป๊าด อู้เอื้อเดียน้ำพุน้ำพุอยู่ลุ่มป๊าด
อยู่ลุ่ม
โอ้
อยู่ลุ่มเลยอยู่ลุ่ม
อู้หั่นน่ะโลกบ้านเฮาบ้านเฮาลงไปเฮาไปหั่นเนาะป๊าด
อยากลงไปบ่
อยากลงไปอยากลงไปป๊าด คนเขาสิไปขี่เรือแล้วเนาะ
แมน
ป๊าด
งามบ่
งามแฮงไปบ่อน
มาพี่มาพี่น้องลายมาพี่
บ่อนเป็นจุ่มหั่นเด้
เออมาอยู่น้ำอุ้ย
โอ้ย sorry sorry
มาอยู่น้ำหมูน้ำคู
ที่ระดับโลกเนี่ย ปีใหม่ปีใหม่น้องน้องเดียจะมีการจุดพลุตรงนี้
เอื้อเดียป๊าด เออเฮาลงไปเฮาไปเบิ่งหั่นเนาะเอื้อเดียเนาะ
เพื่อถ่ายคลิปพลุ
เสียดายเด้
พุ่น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 เรือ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 
ตึกคิงทาวเวอร์มหานคร
ป๊า ด
พี่มาแล้วพี่พี่พี่
ที่สาวเดียอยากไป
นี่นะนี่นะน้องพีชจะขี่ตัวนี้นี่นี่น้องพีชจะขี่ตัวนี้มีหานอาหารนำพุ่นมีหานอาหารอยู่เทิงเรือพุ่นนะ
เขาเอิ้นเรืออิหยังก่อนนะ
อยากขี่
อันนี้จะเป็นเรือดินเนอร์
เรือสำราญไหม
ป๊าด
มันเป็นเรือสำราญนะ
โอ้มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตอยู่นำเรือ มีคอนเสิร์ต
บ่แม่นคอนเสิร์ต
มีสั่ง
ร้านอาหาร
บ่ได้อันนี้มีไฟวิบวับวิบวับวิบวับโอ้
เป็นการแสดงดนตรี เป็นการแสดงดนตรี
เขาเขาเขาลองโทษทำบ่อาย
เป็นหลองสดเนาะ
โอ
แม่น้
ตาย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 จะส่งมวนเนาะน้องพีชอยากไปเด้
ขนาดนั้นได้บ่นี่น้อง
แม่นนะ
ถามได้บาดนึงเป็นอย่างจะคือปากว่าถอ
บ่ฮู้ น้องพีชก็อันอยู่หลายใหญ่แต่มันยังปากบ่อันนี้อยู่เนาะ
โอ้โห ตอนนี้ก็ถือว่าแบบจักสิโฟกัสตรงจุดไหนเนาะด้วยความตื่นเต้นของน้องนะด้วยความเป็นธรรมชาติ
ป๊า ดเบิ่งพุ่นนะ
แม่น อันนี้คือสิ่งที
แม่น่ดูหลายแฮงป๊าดจันจัน
เห็นได้ชัดเจนว่า
อยากไปบ่
คนเขาบ่เคยเห็นอีหลี
อยากไปอีหลีเด้อจันเว้าแท้
เนาะบ่สามารถเมกบ่สามารถอ่า
บ่แม่น
คล้ายๆแบบยัดคอนเทนต์ใส่หัวเขา
จะเบิ่งดีๆหั่น
เขาก็แสดงออกแบบ
ที่บ่ได้มีร้านอาหารเทิงๆหลาย
จากใจจริง นี่คือความบริสุทธิ์
ใส่สื่อ
บางทีมีของคอนเสิร์ต
ความ
สื่อของสาวลาวที่
ซื่อใสซื่อใสโดยบริสุทธิ์
จักชั้นจะว่าสามชั้นเรือสามชั้นพู้นเนาะ
อย่าหอพี่
ก็เดียวข่อยตื่นเต้นแฮงอะดี
ไผอยากฮ้องเพลงนะไผอยากโชว์เสียง
จะตื่นเต้นแห้งอะดี
ข่อยอยากขี่แม่นนะ
คือเรือตรงนี้จะมาจอดตรงนี้นะเพื่อจะมารับนักท่องเที่ยว
มีฮอดคอนเสิร์ตพู้น มีฮอดไลฟ์สดเออมีฮอด
อันนี้คือท่าเรือที่นักท่องเที่ยวจะมา
มีฮอดอีสังร้องสด
จะมาลงเรือ
ดอกชดอีก
แม่น
ดองโซด
ป๊าด
จะเว้าเสียงได้เด้อนาง
หลอกสด หอกสด
เอ่อ
เออเขาฮ้องเพลงสดเด้ บาย
ดอกโคตร
<laughs> มีฮอดสามชั้นพู้นน่ะเนาะป๊าด
จือถ้ามีน้องผิดไปดับโหดหัวเด้อ แบบ
ป๊า
ไปได้ไปกันสามคนน้องผิด
ด เดมาอีกแล้วพู้นมาแต่พู้นอีกตาย
งามพอดี
ว่าตอนนั้นจะงาม
เออตัวนั้นไฟสว่างกว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นมันไฟสีฟ้า
นี่คือสาวลาวสามสาวครับพี่น้อง
ไฟสีฟ้าสว่างตัวนี้ไฟสีส้มก็สว่างอยู่พู้พู้นเด้หน้าจอใหญ่หน้าจอใหญ่
ที่กำลังตื่นเต้น บรรยากาศบนตึกไอคอนสยามนะครับ
ไปหน้าจอใหญ่
หั้นเด้หน้าจอใหญ่ในเรือหั้นเด้
โทรทัศน์
มีเสียงเด่นนะ
เออหั้นแหล้วหน้าจอใหญ่หั้น
ตอนนี้ตอนนี้อยากจะให้น้อง
งามแฮงเนาะ
เออ
น้องน้องพรน้องน้องจัน
น้องพีช
น้องจัน เห็นฝรั่ง
ไหน
ใช่
เห็นฝรั่ง
ฝรั่ง
ขนาดฝรั่งยังมาเที่ยวประเทศไทย
ใช่
แม่นเนาะ
เออแม่นฝรั่ง
ฝรั่งยังมาเที่ยวประเทศไทย
ขนาดฝรั่งยังมาเที่ยวประเทศไทยภาษาหนองอยู่ประเทศลาวสิว่าไกลๆกับประเทศไทยแต่จันสิอยากมาส่ำใดเนาะ
น้องพีชเดียวไป
ประเทศฝรั่งสิหรูหราส่ำใดเนาะประเทศไทยส่ำนี้
เขาถามบัตร สิบสาวเถือเนาะแล้วละบ่แล้วละบ่เนาะอยู่จันน้องจันอยากแค่น้ำขาด
เขาเจ้ายังเดียวไปนะมีแต่ไฟมอง แคมคลอง
แม่น
โหงาม
น้องจัน
น้องพีชยังนายน่ะน้องพีชอยู่ไกลๆน่ะเอื้อยเดียบ่ได้มา
ไทย
ไป
หาก็ได้มาคันเอื้อยเดียบ่ชวนมาก็บ่ได้มา
ตอนนี้น้องจันคุ้มค่าบ่
คือว่าแหละมาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็แบบบ่แม่นสิมีหมู่หั้นนะ
แม่
มีหมู่ก็คือบ่มีเวลาชวนหมู่ไปเขาก็บอกว่าขี้คร้านนั่นโน่นนี่เมื่อยเขาก็ว่า
เสียใจด้วยบ่
น้องจันบอกว่านี่คือเมืองท่องเที่ยว
แม่น สิไปไสก็ยากส่วนมากน้องพีชมีแต่เลิกงานมาแล้วก็นอนพักผ่อน
เบอร์หนึ่งของโลก และน้องจันจะได้เห็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ฮอดเวลางานก็ไปเฮ็ดงานทุกมื้อ
นี่เลย
ได้มานำข่อยไปจะได้
ดีใจแรงแล้วก็ได้พ้อ
โอ้ตึกที่สูงที่สุดใน
น้องเดียน้องจันแล้วก็อ้ายอ้าย
เนาะแหละ
ประเทศไทย ก็เดีย ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
<laughs> พ้อเอื้อยเดียแล้วก็น้องจันแล้วก็อ้ายอ้ายเนาะ
แล้วก็ตึกที่มีวิวสูงที่สุด
ป๊าดจักชั้นเนี่ย
หลวงพี่คิดว่า
จักชั้นจัก
ชมวิว
จะสั่น
ชั้นโอ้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 
คิงพาวเวอร์มหานคร
โอ้เอื้อยเดียนับแต่ดุม
เพราะมันตึกบวกกัดดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาก็เป็นของของกูอยากเท่
เป็นศิลปะแบบนั้นลวดลายทรงริบบิ้น
สิบ บ่อยากนับกูย้านเป็นร้อย
อันเดีย
เบิ่งเรือ
คนแบบคนแต่งตึกนี่
แล้วก็เป็นร้อยบ่
มีพรสวรรค์แฮงเนาะ
เป็นร้อยบ่เอฟ
คนไทยนี่
ซี
อู้เป็นคนไทยคนไทยเขาต้องมีพรพรสวรรค์มันโตแบบเกือบทุกคนเนาะ
มินบอกแหน่เด้อน้องพีชอยากรู้ คันให้น้องพีชนับนี่คือสิเบิดมื้อเบิดคืน
ถ้าอะไรกันงามแท้
นับกลับไปกลับมาอยู่หั้นแหละเนาะ
แต่หลวงพี่เทศผมเขาเจ้าอยู่หัวบ่
อันนี้เป็นเรือโรงแรม
เห็น
ใช่
ไม่ใช่วัดจะเป็นลายไทย หลังคาไทย
เรือไทยเรือไทย
ก็ส่งมาจะเดินอดีเนาะจนตีใส่
จะลงติดใจเนาะติดใจน่าจะแม่นแม่น
สุดยอดเลย
ป๊าด เขียนชื่อใส่พร้อมอีกแล้ว
ถ่ายวิวอยู่ที่เด้อ
งามแฮง
เอื้อยเดีย ป๊า
ไปชมวิวเด้อ
ด ฝั่งนั้นหั้นเด้
เห็นตึกมหานครบ่น้องพีช
ฝั่งนั้นหั้นมันเป็นตึกมันเป็นตึก
ตึกมหานคร
ฝากเนี่ยขออย่าเด้อ
อิหยังอะ
ตึกมหานคร
อืม
เซิร์ฟ
ป๊าด
อ่ะน้องพีท
ใหญ่อดี
อยู่เมืองไทยยักปีแล้ว
ได้ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้วอยู่แถวไหน
อยู่นี่นะอยู่ท่าดินแดงนี่นะอ้าย
ท่าดินแดง
แต่ว่าหาก็ได้มาไอคอนเทื่อเดียว
อ๋อ
เอาไปยังคือบ่มา
ป๊าด บัดนี้ก็บ่มีหมู่ชวนแหน่สมมุติว่าเรา
เอาหมู่คือเคยเห็นหมู่
น้องพีชบ่รู้ว่าตามตรง
หมู่เจ้าเฮ็ดงานอยู่เซ็นทรัลบ่แม่นบ่เซ็นทรัลเวิลด์อะ
อยู่ไส
อ้าวบ่มีติ
บ่
แสดงว่าบ่มีหมู่
มีแต่เขาก็อยู่ฝั่งอื่นหั้นนะมันเป็นแบบเอื้อยน้องกันเราก็บ่จักสิว่าชวนมาเพิ่นก็บอกว่าขี้คร้านเมื่อย
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าก็บ่เคยชวนเขามาไอคอนสยามเพราะว่าน้องพีชบ่รู้ว่าไกลหรือไกลอ้าย
อ๋อ
หาก็ได้มานี่แหละครั้งแรกคันเอื้อยเดียวบ่ชวนมาก็บ่ได้มา
ถามก่อนประเทศไทยเจริญบ่
เจริญว่าเถอะ
เว้าจากใจเด้
เว้าจากใจ
บ่ตั๋วเด้
แม่นบ่ตั๋ว
เอ้าแล้วมีบางคนเข้ามาประเทศไทยบ่เจริญน้องสิบอกเขาจั่งใด
อู้ยบ่เชื่อมาเบิ่งเองเด้อ
อ๋อ
เจริญรุ่งเรืองแรง
อ๋อ
ขนาดฝรั่งยังมาเที่ยวประเทศไทยจักสิว่าจั่งใดเนาะ
โอ้ยสิว่าจั่งใด
โอ้ ย
นางเอกของเรา
น้องพีชอยากลองไปเบิ่งอยู่ลุ่มเลย
ขอบใจน้องหลายๆเด้ออ้ายพาลงไปข้างล่างเนาะ
จะม่วนจะบ่ม่วน
โดย
ในคลิปวิดีโอนี้อ้ายฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะขอบคุณ
เรียบเฮีย
โดย
น้องพีชที่อนุญาตให้อ้ายมาถ่ายคลิป
เป็นหยังเป็นหยัง
บ่ฮู้คือกัน
วิดีโอ
โดย
บ่รู้สึก
น้องขออนุญาตอ้ายขออนุญาตเด้อ
ความม่วนบ่
โดย
ขอบใจน้องหลายๆน้องสบายดี
ป๊
โดยครับ
ไปแล้วเด้อ
า
สบายดีโดย
สบายดี เอ้าสบายดีน้องเบียร์
<laughs>
สบายดีน้อง
สบายดี
โดยสบายดี
ขอบใจเด้อ
<laughs> โดย
โสดบ่
โสดอ้ายโสด
ผู้บ่าวไทยเอาบ่
เอ้าถ้าฮักจริงได้
มักบ่
<laughs> มักมักมักบ่าวลาวก็มักบ่าวไทยก็มัก
เดี๋ยวกูไม่ได้เขาจะถ่าย
ป๊าด เอาคนใดพี่น้องเด้อ นี่สองสาว สิบเจ็ด ปีกับ ยี่สิบปี
ทำมือหน่อยทำมือหน่อยชี้หน่อย
ไปดูดิให้ให้ไกลๆพวก
เออทำหน้ามีความสุขมีความสุขหน่อยทำหน้ามีความสุขมีความสุข
ทำหน้า ทำหน้ามีความสุข มีความสุขเหมือนเมกหน่อย ไม่ใช่ความสุขจริงๆอย่างนี้
ใส่เบิ่ง
หมดแสงละ
ไหลบ่เอ้ยเดีย เออก็ไหลอยู่จัน ข่อยกับจันบ่แนมเบิ่งกันเลย <laughs>
มาถ่ายไหมซะ
ถ่ายไหมจัน
อีกโปหนึ่ง
เราจะพาตัวไปทางอีกทีหนึงไปจะบนเรือเห็นบ่มันจะอัศจรรย์เลยเวลาเรือผ่าน
สาม สอง เอาทำไมสามสอง
เห็นบ่เวลาเรือเวลาเรือผ่านเขาจะยืนบนสะพาน
โอเค
ถ่ายคลิปอยู่ในกับพีทกองเจ้า
ขอบคุณหลายๆ
ถ่ายคลิปย่างบ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คือบ่ถ่ายย่างมาแต่พู้น
ถ่ายคลิปยาก
บ๊ายบายน้องจัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องเดีย